สวัสดีจ้า ไม่ได้มาสลายวัน <coughs> วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง วันไหน ควรตัดเล็บ วันไหน ไม่ควรตัดเล็บนะ <coughs> เริ่มเลย ตัดเล็บวันอาทิตย์ดี มีสิริมงคลและทำให้โชคดี ต่อไป <coughs> วันจันทร์ วันจันทร์ก็ ตัดเล็บแล้วดี ตัดเล็บวันจันทร์ จะทำให้มีโชคลาภ และ จะทำให้ เจริญรุ่งเรือง ส่วนวันอังคาร ตัดเล็บวันอังคารไม่ดี จะทำให้เสียทรัพย์ นะ <coughs> ตามความเชื่อของคน สมัยโบราณ ที่เขาเชื่อต่อๆกันมานะ <coughs> ส่วนวันพุธ ตัดเล็บวันพุธ แล้วจะดี จะมีความสุข จะเจริญรุ่งเรืองนะ ตัดเล็บวันพฤหัส <coughs> ไม่ดี นะโบราณว่า ถ้าตัดเล็บวันพฤหัส จะมีแต่ความทุกข์ ตัดเล็บวันศุกร์ ตัดแล้วดี จะทำให้มีมงคล จะทำให้ อุดมสมบูรณ์นะ <coughs> ส่วนวันเสาร์ ตัดเล็บวันเสาร์แล้วไม่ดี จะทำให้มีโรคภัยเบียดเบียน นะ ตามความเชื่อของคนสมัยโบราณ สรุปว่า ตัดเล็บวันอาทิตย์ ดี ตัดเล็บวันจันทร์ ดี ตัดเล็บวันพุธดี ตัดเล็บวันศุกร์ ดีนะ ที่ไม่ดี มีอยู่3วัน นะตัดเล็บแล้วไม่ดีก็คือ วันอังคารวันพฤหัสและ วันเสาร์ ไม่ควรตัดเล็บ3วันนี้นะจ๊ะ ตามความเชื่อที่เขาเชื่อกันต่อๆมา ตั้งแต่สมัยโบราณนะจ๊ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลใครจะเชื่อก็เชื่อใครจะไม่เชื่อก็ตามใจ เอามาเล่าให้ฟัง แค่นี้สั้นๆก่อนนะจ๊ะเอาไว้เจอกันคราวหน้า